วันนี้เด็กๆและน้องๆเยาวชนเข้ามารวมตัวทำกิจกรรมอะไรกันนะ ตามไปดูกันเลย
ครับสวัสดีครับผมนายพิรพัฒน์โพทองนะครับเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดสระแก้วคนปัจจุบันครับวันนี้ครับเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจังหวัดสระแก้วเราได้มีธีมโครงการคือสานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัลสู่การพัฒนาอาชีพอย่างยั่งยืนครับ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในการเรียนรู้กระบวนการจัดการสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนในการเสนอความคิดและแสดงออกถึงพฤติกรรมในการช่วยเหลือและสร้างสรรค์ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนต่อชุมชนท้องถิ่น สาม เพื่อส่งเสริมบทบาทและกระบวนการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆอย่างยั่งยืน สี่ เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนดำเนินกิจกรรมรู้จักปรับตัวสามารถทำร่วมกับผู้อื่นได้สร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐกรปกพันธ์นะคะ มาจากสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองกระเถื่อนค่ะ วันนี้เรามาจัดบูธเกี่ยวกับการคัดแยกขยะนะคะ โดยจะมีขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล แล้วก็ขยะอันตรายค่ะเป็นการแบบใช้เศษอาหารหรือเศษผลไม้ที่เรากินเสร็จอะค่ะ มาทำเป็นปุ๋ย ให้เรารู้จักวิธีการคัดแยกขยะ ประหยัด และการใช้สิ่งเหลือให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
สภาเด็กของเรานะคะก็จะมีการทำกิจกรรมหลายกิจกรรมค่ะ วันนี้เราจะมายกมาสองกิจกรรมนะคะ กิจกรรมแรกของเราก็จะเป็นกิจกรรมด้านการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระแก้วค่ะ ก็จะมีการเข้าค่ายอบรม เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะองค์ความรู้ต่างๆ ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้เราเนี่ยค่ะจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อจะก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็จะมีคนเข้าร่วมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะคะ ผลที่ได้รับก็คือสภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดสระแก้วเนี่ยค่ะมีการพัฒนาศักยภาพ เช่นมีการฝึกวิเคราะห์ปัญหา มีการดูเคสจริง ๆ ค่ะ เมื่อแล้วก็มีการได้รับความรู้ เมื่อเราออกไปข้างนอกก็เราพบเห็นเคสที่ต้องการความช่วยเหลือเราก็สามารถรู้ช่องทางการติดต่อ แล้วก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือของเขาได้ค่ะและก็ยังมีฝึกความเป็นผู้นำแล้วก็มีการทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบัวทองสุทธิธรรม เป็นตัวแทนสภาเด็กและเยาวชน จังหวัดสระแก้วค่ะ ค่ะกิจกรรมที่เราได้ทำนะคะ กิจกรรมด้านต่อไปคือกิจกิจกรรมด้านจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ กิจกรรมด้านนี้นะคะ เราได้ให้ความช่วยเหลือ เป็นโครงการจิตอาสาพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนค่ะ ในครัวเรือนที่เปราะบาง ช่วยทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายค่ะ เพื่อให้มีพื้นที่ปลอดภัยค่ะ ในการสร้างบ้านนะคะ เราไปสร้างมาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด หลังค่ะ มีที่บ้านท่าตาสี บ้านท่ากระบาก บ้านเขาตะงอก บ้านพัฒนา บ้านบ่อนางชิง บ้านสวนป่า และตำบลทับไทยค่ะ บ้านที่เราได้สร้างมานะคะ เราทำการซ่อมแซมห้องน้ำห้องนอนทำผนังบ้านทำพื้นบ้านค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความน่าอยู่ให้กับน้องๆทุกคนค่ะ ค่ะ ประโยชน์ผลที่ได้นะคะ เด็กและเยาวชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จากการได้อยู่อาศัยในบ้านที่มีความแข็งแรงและน่าอยู่ค่ะ พวกเรามีความสุขและได้ช่วยเหลือได้ให้ความสุขในฐานะที่เป็นผู้ให้และผู้รับค่ะ ผู้ให้ก็จะมีความภูมิใจในส่วนที่ได้ให้ความช่วยเหลือกับเพื่อนมนุษย์ค่ะ
พวกเรากำลังทำวาดภาพพื้นเพื่อให้น้องๆโรงเรียนบ้านหินกองเนี่ยได้มีการมาเล่นเพื่อสันทนาการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในตนเองครับแล้วแนวคิดพวกเราที่พวกเราได้มาเนี่ยก็เพราะพวกเราร่วมกันคิดครับว่าพวกเราจะทำแนวธีมไหนก็คือเราเลยคิดว่าเราเนี่ยอยาก ทำจิตอาสาแบบจริงๆครับเราไม่อยากจัดแล้วก็หายไปเราได้เราเลยได้มีการเนี่ยครับเริ่มเริ่มเนี่ยกับหาแนวคิดต่างๆว่าเราทำไงเราเลยได้ร่วมกับพี่ๆที่เป็น street art ครับในการมา paint paint สีของพื้นแล้วเราก็จะมาตัดเส้นตัดขอบครับ ครับทุกอย่างนี้ก็จะเป็นฝีมือของพวกเราหมดเลยครับทั้งเด็กและเยาวชนสภาเด็กและเยาวชนทุกระดับทุกอำเภอครับในการมาพัฒนาโรงเรียนให้มีความสดใสมากยิ่งขึ้นครับ ฝากถึงเยาวชนสระแก้วนะครับในเนื่องในวันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันเยาวชนแห่งชาติขอให้เยาวชนจังหวัดสระแก้วร่วมกันออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับในวันเยาวชนแห่งชาติและมาร่วมงานของวันเยาวชนแห่งชาติของแต่ละจังหวัดครับ